สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำชาน้ำผึ้งมะนาวค่ะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีชาตามือนะคะ แล้วก็ชาตามังกรค่ะ น้ำมะนาว น้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ถุงกรองนะคะ ก่อนใช้งานทุกครั้งลวกน้ำร้อนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นใส่ชาตามือไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยชาตามังกรนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ175 ml ค่ะ จากนั้นยกถุงกรองขึ้นนะคะ ใช้ช้อนคนเล็กน้อยค่ะ เราจะพักชาไว้ประมาณ3นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ แล้วก็เทสลับไปมา 3-4 รอบนะคะ จากนั้นบิดเอาน้ำชาออกให้หมดค่ะ เราก็จะได้น้ำชาอยู่ที่150 ml ค่ะ จากนั้นใส่น้ำผึ้งลงไป50 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว 20 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ จากนั้นเตรียมแก้ว22 ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ ตกแต่งด้วยมะนาวฝานเป็นชิ้นบางค่ะ เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วค่ะ จากนั้นใส่ชาลงไปได้เลยค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะชาน้ำผึ้งมะนาวทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะหรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะลองไปทำดูนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ